สวัสดีครับวันนี้ผมเฮียหวน Paisarn Technic ครับก็จะมานะครับ แนะนำเทคนิคง่ายๆนะครับในการเพิ่มความไพเราะให้กับรถยนต์ ให้กับลำโพงในรถยนต์ของคุณนะครับเวลาที่คุณซื้อนะครับ รถยนต์มา1คันครับตอนนี้นะครับ รถทั่วๆไปอย่างรถเช่นรถ ที่ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับอย่างเช่นเป็นรถทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีเรื่องของนะครับ บางทีเราเปิดฟังเพลงครับเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันขาดเสียงอะไรเป็นเสียงหนึ่งนะครับซึ่งเราอาจจะนึกไม่ออกนะครับแต่นะครับตอนนี้เนี่ย ผมกำลังลองลำโพงที่เหมือนกับจำลองครับว่าคล้ายๆลำโพงที่มากับรถนะครับ ครับถ้าลำโพงที่มากับรถเดิมๆครับมันก็จะเป็นลำโพงเสียงกลางทางเดียวแบบนี้นะครับประมาณอย่างนี้นะครับอันนี้คือทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นลำโพงเสียงกลางทางเดียวแบบนี้ทั้งคันเลยส่วนใหญ่โดยส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วนะครับเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำให้คุณเติมความเพราะนะครับหรือว่าเติมนะครับ เหมือนกับเราทานข้าวนะครับเติมนะครับเติมพริกเติมเกลือลงไปหรือเติมมะนาวลงไปให้มันมีรสชาติที่มัน เผ็ดจี๊ดจ๊าดมากขึ้นนะครับลองดูนะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือนะครับเพียงคุณนะครับไปหาซื้อนะครับลำโพง tweeter แบบนี้สักครู่หนึ่ง ในราคาที่มันไม่แพงนะ ราคามีขายตั้งแต่หลักไม่ถึงร้อยนะ ไม่ถึงร้อยจะไปถึงแล้วแต่นะครับแล้วแต่ยี่ห้อที่เขาจะขายกันหรือว่าแล้วแต่ร้านค้าที่เขาจะขายกันแค่นี้นะครับคุณก็จะเพิ่มความไพเราะได้ละนะครับ สังเกตดูนะครับสังเกตดูนะครับ อันนี้เอาออกนะครับ นะครับ ใส่นะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเพลงฟังกันดูนะครับ ระหว่างมีกับไม่มีครับจะเห็นข้อแตกต่างชัดเจนเลยนะครับ ครับอันนี้ปลดออกนะครับอันนี้ใส่เข้าไป ลำโพงแบบนี้นะครับหาซื้อได้ตามร้านนะครับเครื่องเสียงรถยนต์ทั่วไปมีขายเยอะแยะนะครับอันนี้คือเรียกลำโพงแม่เหล็กเหลวแม่เหล็กเหลวก็คือเป็นลำโพงที่ไม่มีแม่เหล็กนะครับเป็นลำโพงไว้อย่างเดียวนะครับวิธีการต่อก็ง่ายนะครับบางทีคุณสามารถซื้อไปทำเองได้นะครับด้วยการนะครับ โดยการนะครับไปจ้ำเข้ากับลำโพงเดิมที่มากับรถของคุณนะครับอาจจะถอดแผงประตูเดิมครับอาจจะทำเองก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีไปจ้างเขาใส่อาจจะไม่ค่อยมีคน รับใส่ให้นะครับก็แค่ไปจ้ำกับลำโพงเดิมครับเพราะว่า เวลาที่เราซื้อเขาจะมีสายในเรื่องของสายมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ไปจ้ำกับลำโพงเดิมได้เลยนะครับแนะนำนะครับว่าบางทีเราไม่อยากเสียงบประมาณเยอะนะครับใช้งบประมาณน้อยๆแค่หลักร้อยนะครับคุณก็สามารถที่จะเพิ่มความไพเราะได้ละแบบง่ายๆเลยนะครับวันนี้ก็อยากจะมารีวิวแนะนำกันแบบเติมไพเราะแบบง่ายๆนะครับประหยัดเงินแล้วก็โดยที่ไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะนะครับ ในการเบื้องต้นครับที่เราจะเล่นเครื่องเสียงเราก็เริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะครับบางทีเราเพิ่งจะซื้อรถมานะครับหรือว่าเพิ่งซื้อรถมือสองมานะครับงบประมาณเราอาจจะจำกัดนะครับเราก็นะครับเพิ่มเติมนะครับความรสชาติของเสียงดนตรีแบบง่ายๆนะครับแค่นี้เองครับคุณก็ได้ความไพเราะ ได้แหละนะครับ ครับเวลาที่คุณซื้อมาคุณก็มาต่อแค่นี้เองนะครับบางทีคุณก็มีสายมาแล้วนะครับก็มาต่อแค่นี้พันเข้าไปกับสายลำโพงเดิมได้เลยนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็เพิ่มความไพเราะนะครับในแบบของประหยัดงบได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับไม่ได้เอามาขายนะครับก็คือแนะนำกันว่าบางทีเราเพิ่งซื้อรถมาใหม่ๆนะครับบางทีเดิมของลำโพงของรถก็จะเป็นลำโพงเสียงกลางทางเดียวแบบนี้นะครับซึ่งนะครับมันไม่มีลำโพง tweeter แบบนี้มาช่วยเรา ทำให้นะครับมันขาดรสชาติของเสียงดนตรีไปนะครับเหมือนกับเรากินข้าวแต่เราขาดพริกขาดน้ำปลานะครับขาดเกลือขาดมะนาวไปนะครับ ลองฟังดูกันอีกทีนะครับเพื่อนะครับ เวลาที่คุณอย่างที่บอกครับว่าซื้อรถมาแล้วนะครับยิ่งรถอีโคคาร์นะครับหรือว่ารถรุ่นธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันจะมีเฉพาะเสียงกลางเดียวไม่มีเสียงแหลมนะครับเราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันขัดขัดหูไงไม่รู้นะครับ เติมครับเติมสามารถเติมไฟเติมความไพเราะให้มันได้นะครับแบบง่ายๆเลยนะครับไม่ยากเลยนะครับลองฟังดูอีกทีนะครับ ครับแค่นี้ครับคุณก็ได้ความไพเราะเพิ่มขึ้นแล้วโดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะนะครับใช้งบประมาณแค่หลักร้อยครับแต่คุณก็เติมความเพราะในรถของคุณได้แล้วง่ายๆครับวันนี้ผมยังหวนนะครับตั้งใจนำนะครับ เคล็ดลับครับดีๆนะครับ เพิ่มความไพเราะให้กับรถยนต์คุณครับแบบง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เยอะมาแนะนำกันนะครับขอบคุณนะครับจากผมเฮียหงวน Paisarn Technic หนองแคสระบุรีขอบคุณครับสวัสดีครับ